กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องของบ่าวเบนและแม่ใหญ่เขียวอาร์ตี้พี่น้อง ตอนนี้ก็พระสงฆ์ พระสงฆ์องค์เขาเจ้ากำลังสิขึ้นมาทำพิธีพี่น้องเอ้ย ทำพิธีสูตรเพื่ออุทิศบุญกุศลไปหาผู้ล้มหายตายจากเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิได้เป็นในเมื่อสูตรแล้วก็สิได้เอาเป็นลงป่าเด้อพี่น้องบัดนี้ก็จะได้ขอพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมก็ไปชมต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลายเลยพี่น้อง <coughs> บางหม่องบางบ่อนก็บ่เห็นบวชหลายปานนี้พี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านของเพิ่นสิบวชบวชนาคหลายเด้อบ่แม่นขอโทษเด้อพี่น้อง บวชนำคนที่ผู้เสียไปแล้วอย่างนั้นเนาะบวชจูงแบบว่าจูงขึ้นสวรรค์ก็ว่าแม่นพี่น้อง จูงขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเช่นที่เป็นลูกหลานของผู้เสียหายตายจากพี่น้อง โอ้พี่น้อง <coughs> บางหม่องก็สิบ่มีการบวชหลายเด้อพี่น้อง อันนี้หลายพี่น้องในบ้านเพิ่นแต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแถวเขตบ้านบ่าวเบนนี่บ่ายโมงเขาก็สิเริ่มเอาลงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ตอนอยู่ประมาณสามโมงสามโมงครึ่งพี่น้อง สิลงช้ากว่าบ้านบ่าวเบนทางข้างๆของบ่าวเบนก็สิเป็นสาวซุยแล้วก็เจ้ทรายพี่น้องแล้วก็น้องสาวโพสีพี่น้องมาทางข้างสิเป็นสาวจ้อยพี่น้องแล้วก็บ่าวใจ ทีมงานบ่าวเบนมานำกันพี่น้อง โอ้เตรียมพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าชมนี่เด้อพี่น้องเอ้ยหลายอีหลีได้หลายอีหลีได้คนมีบุญหลายหน่อยลูกหลานมาตุ้มมาโฮมมาบวชเนาะเพื่อดึงขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่ขาวเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแม่ขาว อันนี้เป็นฮีตของประเพณีของคนลาวเนาะพี่น้อง มีบวชแม่นางขาวแล้วก็บวชแบบซ้ำบวชเณรเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่นโอ้ถ้าเบิ่งส้มถ้าเบิ่งถ้าส้มอีกปานน่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แม่ขาวแล้วก็
แล้วก็ ถวายศพ
ซุมสามเณรเนาะพี่น้องสิเตรียมบวชพี่น้อง
เออเพื่ออุทิศ
บวชเพื่อรับศีล
บุญกุศล
หลังจากที่บวชสำเร็จ
ไปหาดวงวิญญาณ
ทั้งบวชเสร็จสิ้นแล้วก็สิได้เอา
ของแม่ใหญ่มิ่ง
คอลงป่าได้พี่น้องบัดนี้
เออ
แต่ขอรับชมอีกต่อเด้อพี่น้องเด้อ
อาพวกจัวยับเข้ามาพี่เด้อพวกจัวเด้อ
เดี๋ยวบ่าวเบนสิหยุดคลิปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะถ้ารับชมไปต่ออีกพี่น้อง
ยับเข้ามาทาง ทางหลังพี่แหละ
หลังจากนั้นก็สิเตรียมเอาศพลงป่าเนาะพี่น้องบัดนี้
ตัวใหม่เอา เก็บออกไปเบิด
ก็เตรียม เตรียมที่เอาลงแล้วเลยพี่น้อง
เอาไปยังเก็บ
โอ้ยคนหลายพี่น้องแม่ขาวก็หลายหลายแม่ขาวก็
เก็บออกไปทำมาใหม่ น้ำมันออกมาใหม่
โดยขอบใจแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย
ไป
เพิ่นมางานทั้ง
เออเก็บให้ไม่ออก
งานแม่ดองของเพิ่นพี่น้อง
เออ ตัวใหม่เอาน่ะ ทีมงานเป็นเก็บก่อน หลังจากนั้นก็ ยังยังก็ออกไปหน่อย
หลังจากนั้นก็สิได้เตรียมพี่น้องเอ้ยเตรียมยก
กระตากระตา
ยก
ไม่ได้ กระตา
เมนยก ศพพี่น้องเอ้ย
กระตาพายออก
กำลังจัดเตรียมเสี่ยวขึ้นรถ ซึ่งรถแก่ศพเนาะพี่น้องเนาะ เออ
มันไปทูบมันไปทูบออกไป
แต่ก็ลองหาโกหอมส้มอีกเด้อพี่น้องเด้อ
ออกไปทูบนะมอดแค่เพียงอย่าบุญหมศาสตร์ อืมทำตายนี่แทนข้อสุบัญญาง ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าว่ายังเนาะ
บ่าวเบนมาบ่าวเบนก็สิบ่ได้ไปโจมซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีเป็นตาผู้มีผู้ใดเป็นตากล้องให้บ่าวเบนพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเบนก็อยากไปซอยพี่ซอยน้องแหละแต่ว่าบ่มีผู้จับกล้องให้บ่าวเบนเนาะพี่น้อง
เออ
อีกอย่างบ่าวเบนก็เป็นคนที่มาบ้านไกลนี่พี่น้อง
เออเอาจับไว้อยู่นอกเด้อ ไว้ปงได้ ปงบ่ได้ได้ย่อไว้
สิไปเอิ้นตากล้องมาสุ่มสี่สุ่มห้าก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นจับโทรศัพท์แล้วแล้วจ้อยได้พี่น้องเอ้ย
อืม เอาเจ้ามัน เอาเอา เอาเจ้าไม้เจ้าไม้ป่ะเนี่ยเอาตัวเอาเอาบุญน้ำกัน อืม ไม่ได้จะเมาเหล้าก่อนแล้ว <laughs> อืม เออเอา เดี๋ยวหัวไปก่อนนะ เก็บแม่นี่เก็บแม่นี่ เก็บไปใส่รถเออ เก็บเอาเฮ้ยศาสตร์นะ อืมเอานั่นแหละ
โอ้ยพระสงฆ์พี่น้องเอ้ย
บรรยายก็เพราะเท่านี้แหละ
ซอยเรือกันพี่น้อง มีแต่ลูกๆหลานๆเพิ่นพี่น้องโจมให้เพื่อไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าพี่น้องเอ้ย เพื่อไปทำพิธี ลูกหลวงลูกหลานเพิ่นก็หลายเต็มอยู่พี่น้อง เป็นเพิ่นเป็นคนที่มีบุญพี่น้องเอ้ย บ้านเมืองก็มาเต็มลูกหลานก็หุ่มเต็มพึกๆอยู่ ถ้าว่าบ่บ่าวเว้นเว้าเสียงบ่ดังขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวได้รับชมกันต่อไปอีกพี่น้อง
อืม อืม อืม
แค่นั้นสิเป็นการที่เคลื่อนไหวสิลงป่าพี่น้องบัด แต่ก็ขอให้ชมไปต่อๆไปนั่นเนาะบ่เป็นสิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เวลาก็สิบ่หลายพี่น้อง จะได้ก็รับเบิ่งรับชมกันอีกต่อไปพี่น้อง
ตัวนี้มันตันทาง
คนมันหลายแต่พี่น้อง ประมาณ สองสามร้อย คนพี่น้อง ทางด้านหลัง
กับไอ้เบ้ แม่ รถไอ้เบ้แหละ จะชิว่านำบ่ จะขี่รถจักรมา ย่อคือรถใหญ่ไงมันเบียดจะขี่ อืม มาทางบ่อคอนกับเมื่อ
หลังจากนั้นก็ออกฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้อง เป็นทุ่งใหญ่ทุ่งหญ้าที่ใหญ่ที่กว้างขวาง โอ้ป่าเป็นป่าดงเลยพี่น้องเด้อ เป็นป่าดงต้นไม้สูงพี่น้องเป็นป่าดงที่อุดมสมบูรณ์ก็บ่แม่นพี่น้อง อันสิบ่เป็นปราสาทเด้อพี่น้องเป็นเป็นเป็นที่ดินที่นาของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปจูดรวมปราสาทนะพี่น้องเนาะ โอ้อาจจะเป็นเถียงของเพิ่นพี่น้อง
หัวเสียงเนาะพี่น้อง
สังกะสี
เป็นดงมีที่หนึ่ง
แม่นแม่น
เป็นภาษาเนาะ เป็นเทียง
เป็นป่าที่หน้าเขาเองอะไร
โอ้ใหม่เนาะ สูง ก็คืออยู่ประเทศไทยประเทศไทยมีวัด อันนี้ก็ปีก็สิเป็นกล้อง ของกล้องของอ้ายเบนเนาะเป็นอ้ายไอ้ก็ปีเป็นคนจับเนาะเพิ่นก็สิได้หักไม้ใส่ อืม เมืองลาวเฮาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน เพิ่นอยากอยู่ไสบ่ได้ว่าอยู่พิแต่พีภาษาอยู่บ้านนี่ก็อยู่ไร่อยู่นาเพิ่นเนาะ ฮีตของประเพณีบ้านเฮาเนาะนี่ ของเครือเท่านั้นเครือเครือเครือกกแต้
ตอนนี้กำลังเตรียมการพี่น้องเอ้ย เตรียมการหักไม้เลียนลำเข้าไปพี่น้องส่วนที่เขามาเตรียมสิ ขออนุญาตว่าเผาพี่น้องเนาะ เตรียมเผาคือให้ดวงวิญญาณไปอยู่สวรรค์สันพระเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็รอชมอีกพี่น้อง คนก็ลงลายพี่น้องหุ่มเป็นฝึกๆพี่น้อง เป็นใจเจซายพี่น้องหัวหน้าแก๊งพี่น้องเอ้ย กำลังหมุนออกมา คนกำลังเข้าแบบบ่หยุดบ่หย่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คอย ให้วิญญาณของเพิ่นไปสู่ สู่สุคตินะพี่น้องขึ้นสวรรค์สันพระ
คือนะคือนะ
ไปสู่ดวงสวรรค์พี่น้องเอ้ย
นะก็โอ้โอ้แบกโอ้แบกโก้นโลด
ให้ไปอยู่ อยู่สวรรค์สันพระ
เอาใหญ่ๆโลด เก็บเงินพี่น้องเลขเด็ด
ไปเก็บเงินพี่น้อง ลูกหลานของเพิ่นก็เป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกพี่น้องเอ้ย เป็นที่ระลึกของครอบครัวเฮือนซานของเพิ่นเนาะพี่น้องของญาติพี่น้องของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เผาอีกแล้ว ให้แต่เผาก็เผาใส่บัดนี้
เลยเก่าแล้วขีดจอก็ต่อเลย
อืม
แต่โดนน่าก็เปิดขีด
บ่โอ้ย